เอาสวัสดีครับบังโลนครับ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้นะครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกท่านเลยนะชุมชนคนรักงานต้นไม้งานบอนไซ วันนี้มาเยี่ยมสวนบังรูนนะครับห่างหายไปนาน ไปนานแสนนานทีเดียวนะครับเพราะว่ามีภารกิจ นะไปทำปั้นกระถางมั่งไปดูแลธุรกิจ
ขายอาหาร
ร้านอาหารมั่งนะครับเพราะนั้นก็เลยเพิ่งมีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวไม้ ทรงตกกระถางเป็นไทรใบกลมไทรโบราณ นะครับไม่ใช่ช้อนเงินช้อนทองนะบังรูน
ใส่ไปกลมครับตอนนี้
ไทรใบกลมแต่สวย
เกาะหิน
ความสวยมากนะฮะเดี๋ยวมาปรับทรงเปลี่ยนกระถางเข้านะฮะราคา ก็อาจจะงามแต่ต้นนะสวยนะฟอร์มสวยแน่นอนสนใจแวะมาดูที่ร้าน บังรุนบอนไซซอยสองตลาดต้นไม้เจ้าจอมได้นะครับมาดูกันครับวันนี้จะนำเสนออะไรบ้าง
วันนี้ก็จะเปลี่ยนกระถางอาจารย์แล้วก็ปรับ ปรับทรง
เปลี่ยนกระถางปรับทรงเข้าลวดว่างั้นเถอะ
ปรับทรงใหม่ ครับเขาลวดใหม่
เนี่ยสวยครับ มันเป็นโอ้โหนี่ก่อหินมาแล้วเรียบร้อยนะ
รากเข้าที่หมดละเหลือเหลือจัดทรง
โอ้เข้าที่ เหลือจัดทรง อันนี้ยอดส่วนยอดหน้าไม้ทางไหนครับทางนี้เนาะ
ฝั่งนี้ยาน้ำไม้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ยอดตรงนี้นะครับ นะฮะพุ่มตรงนี้ตรงนี้ นะครับสามารถจะเก็บกิ่งไว้ก่อนนะครับไทรนี้ โตยากนะ
ครับตัวยากครับ
มาดูกันได้เลยครับ อ่าไทรนี้ ตายยากนะ
ตายยากครับ
นะฮะจับยกจับ อะไรก็ได้นะครับตอนนี้นะเอาลงเอาดินออกก่อน นะครับมาดูเป็นไม้รากสวยครับ เติมดินก่อนโอ้โหนี่นะ สุดยอดเลยครับดูฮะ นะ เกาะหินแน่นแล้วครับ หินก็ทำฐานไว้ นะครับทำฐานไว้แล้ว นะครับอันนี้รากเก่านี่รากใหม่
ก็นี่รอยมัดเชือกไว้ครับ
สวยงาม เชือกร้อยไอเชือกนี้นะฮะพอผ่านการเวลานานๆเขาก็จะจะผุไปเอง
จะผูกเอง
นะครับไม่ต้องห่วงครับ อันนี้จะให้ให้ดูต้นไม้ใกล้ๆเลยนะฮะ ในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยรากเขาเขาเกาะยิ่งยิ่งอยู่นานยิ่งเกาะนะครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะดึงใหม่ครับ
ไม้ ไม้ตระกูลโพไซไกลกลางอันนี้ดึงมาทางนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ให้ไขว้กัน
จัดใหม่
เดี๋ยวจัดรากใหม่นิดนึงนะครับ ตัวในก็ดึงมาก่อน การจัดรากก็คือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะไม่ให้ไขว้กันถ้าไขว้กันก็ไม่สวย ไอ้นี่เขาเขาก็ชอนชัยเข้าไปโอ้โหเข้าไปในรูเองก็ต้องเก็บไว้นะครับ เนี่ยในอ่องนี่เลย นะครับไม้โพไซไกลกลางนั้นนะครับเป็นไม้ที่ เขาจะต้องหยั่งรากเป็นรากค้ำยันเพราะฉะนั้นจะต้องหาวัสดุให้เขาเกาะก็คือหิน หรือรากไม้นะครับเพื่อที่ยกรากให้สวยแบบนี้นะฮะ เราจะใช้รากฝังดินเลยไม่ได้นะครับ เอาลองลงดูนะครับ กระถางเป็นกระถางทรงกลมครับ สามารถหมุนได้รอบทิศ ตั้งข้างบนนี้เลยครับ
กระถางก็ปั้นเองด้วยครับตอนนี้
อันนี้กระถางปั้นเองบางรูนปัดสีปั้นเองนะครับ นะ
อาจารย์เกยก่อนนะ
สวยนะครับสวย
เกยนี่พอดีเกยตรง กระถางพอดี
อ๋ออ๋อหินนี่มันจะเกาะตรงนี้พอดี เอ่อถ้าเราต้องการที่จะโชว์หิน เดี๋ยวนะบางรูน
มันแน่นอนเสืออาจารย์
นะให้มีช่องว่างนิดนึงประมาณนี้ ประมาณนี้ จะสวย
อาจารย์ลองลองวางดู
ถ้าถ้าเกย ถ้าเกย
นี้ก็ได้อีกดีละอาจารย์
ได้อยู่ครับ
เป็นผิวลง
นะครับอันนี้ยอดนี่สามารถได้ยาวอีกเหมาะที่สุดแล้วครับในการที่ทำตกกระถางอันนี้ ก็ยาวอยู่ นะกิ่งยาวแขนยาวอยู่ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ รากเกาะ ตัวนี้ต้องดึงหน่อยมั้งบางรุ่นจะสวยผมว่านะ นะอย่างเงี้ยนะ
ถึงข้างหน้าอาจารย์
นะครับตัวนี้จัดจัด
ตรงนั้นเข้าหินไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับวันนี้เข้าแล้วก็สวย อันไหนไม่เข้าก็จัดนะครับสวย
เดี๋ยวอาจดินลงไปอาจารย์จะเข้า
เดี๋ยวอัดดินลงไปนะครับ ขณะเดียวเราต้องจัดจัดรากด้วยครับรากจะได้เป็นระเบียบสวยงาม นะครับตัวนี้กิ่งที่ทำเป็นตกนี้ก็ แขนยาวอยู่ครับ ส่วนบนนี่กลายเป็นยอดเลยนะฮะ ตั้งยอดนะครับทำเป็นตกลงมา
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.